ด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวแมปอยุธยาบ้านเกิดเมืองนอนไทย V2 นะครับ ใน EP 2 นะครับ วันนี้จะมารีวิวอยุธยานะครับ จะมารีวิวอยุธยานะครับ เดี๋ยวขอเป็นอยุธยาก่อนนะครับ หรือว่าจะมารีวิวดีมารีวิวค่อยพรุ่งนี้นะครับ นี่จะมารีวิวให้ดูว่าอันนี้มีอะไรบ้าง นี่มด เนี่ย อันนี้นะครับคือห้องแต่งกายของ ชาวอยุธยานะครับ อันนี้คือถ้าเป็นเสื้อแบบนี้ก็คือพวกอาสานะครับ อันนี้คือน่าจะหัวหมู่ หรือนาย อันนี้น่าจะพันแล้วมั้งผมไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นพันแล้ว อันนี้ ผมว่าน่าจะพันแล้วนะอันนี้เป็นหนึ่งเมื่อกี้โดนว้าวอ่ะ อันนี้น่าจะพันแล้วนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะพัน ตั้งแต่ขุนอันนี้เจ้า อันนี้พญาหรือเปล่าในพญา อันนี้ออกยา ฮะ ออกยาเหรออันนี้ชุดออกยา ชุดออกยานะอันนี้ชุดออกยา อันนี้คือชุดเจ้าพระยานะครับ ส่วนอันนี้คือชุด อะไรวะเนี่ย สมเด็จปะเนี่ย สมเด็จนะครับ อันนี้ชุดสมเด็จ ส่วนอันนี้ชุดพระมหากษัตริย์นะครับ นี่ อันนี้คือหมวกนะคะแต่ละยศ นี่คือหมวก ส่วนอันนี้คือชุดนะครับ มันมีหลายกองอันนี้คือชุด แล้วนี่คือเครื่องแบบเวลาเข้าเฝ้านะครับ อันนี้คือหมวกพระมหากษัตริย์ นี่ สำหรับห้องแต่งกายก็จบแล้วนะเอ้ยเหลือดาบนะครับ นี่คือดาบสะพายหลังแต่ใช้งานไม่ได้นะ อันนี้มีดาบอยุธยานะครับ นี่เขาเรียกว่าดาบอยุธยา อ๋อชนชนชน ชนชน อันนี้เอาอันนี้ตามมา อะไรอยากออกกล้องเหรอ <laughs> มีคนอยากออกกล้องอะทุกคน ออกกล้องหนึ่งคน อันนี้คือปืน ก็เขาก็รู้หมด อันนี้อะไรวะนี่ อ๋อโคมไฟครับ แป๊บหนึ่งนะมันเป็นอะไรวะ อันนี้นะครับ นี่คือชาวอยุธยาของแท้นะครับ นี่ต่อไปเรามาดูพระราชวังนู่น วังอยู่นู่น ไม่ได้ไกลนี่วังอยู่ตรงนู้น ก็คือวังไม่ได้ไกลนะก็โคตรอยู่นะ นี่ไม่ได้ไกล เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว นี่คือแป๊บเดียวนะ นี่เราจะมาอธิบายมันคือวังมันคืออะไรวะ อยากรู้ไม่น่าใช่พระวัง อ๋อเข้าใจแล้ว อันนี้คือพระที่นั่งนะครับ ไม่ใช่วังพระที่นั่งนี่นั่ง นั่ง นั่งนี่นั่งนั่ง หาคนมาเข้าเฝ้าตรงนี้คือที่นั่งดูนะครับ ที่นั่งดูในอยู่ตรงนี้นะที่ยังดู นี่ที่นั่งดู ส่วนอันนั้นอันนี้นั้น อันนั้นพระราชวังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูพระราชวังก่อนนะสำหรับใครที่ อยากเล่นหรืออยากอะไรก็สามารถ เล่นใน Roblox map อยุธยาบ้านเกิดเมืองนอนไทย V2 นะครับ อ้าวนู่นคือพระราชวัง พระราชวังของเทพนะครับ นี่ กว่าจะเดินเสร็จ น่าจะนานน่าดูไม่นานแป๊บเดียวถึงแล้ว นี่จะให้โอ้เดี๋ยว นี่ อันนี้คือ ห้อง ภายในพระราชวัง นะครับ ส่วนอันนี้ผมว่าจะท้องพระโรง อันนี้นะครับท้องพระโรงนะครับ อันนี้คือท้องพระโรงนะอะไรวะอัปเดตตรงไหนวะ ท้องพระโรงนะครับอันนี้คือท้องพระโรง นี่ อันนี้คือเครื่องดนตรีนะเวลาแบบขึ้นครองราชย์นะครับนี่ ประมาณนี้ไม่ได้ยากนะ ต่อไปคือนี่คือนอกพระราชวัง อันนี้คือที่นั่งดูนะ การรีวิวน่าจะยังไม่จบนะครับ เมืองมันใหญ่ไงจะรีวิวหมดเลยวะเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรในนี้จำได้เคยเข้าไปแล้ว ถ้าใครไม่เชื่อลองดู คือมันไม่มีอะไรจริงๆนะ อันนี้น่าจะไม่ใช่เบด้านะ อันนี้เขาบอกว่าเสร็จแล้ว แต่ของข้างในน่าจะยังไม่ได้ใส่ไป นี่ไงยังไม่ได้ใส่ เขาไม่ได้ด้วยประเด็น คือผมเป็นนักพัฒนานะครับ นี่ อันนี้คือใหญ่มากนะ ผมขอจบคลิปก่อนนะแป๊บนึงนะ จบคลิปได้ไหมวะนี่ ห้องแต่งกายไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยนะเก็บใส่ อันนี้คือดาบอยุธยารีวิวของนะ ดาบอยุธยา ปืนเหมือนเดิม โคมไฟเหมือนเดิม ไม่ใช่โคมไฟเทียนก็ไม่ใช่เทียนเขาเรียกว่าอะไรว่าลืม นั่นนะ ขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นนะครับ ก็สามารถ map ใน Roblox นะทุกคนอย่าเข้าไป map อื่นนะ map อยุธยาบ้านเกิดเมืองนอนไทย V2 นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ อ้าวสำหรับ อย่าเพิ่งลาดิเฮ้ยเอาอย่าเพิ่งยังไม่ลายังไม่ลาไงยังไม่ลา <laughs> เหลืออยู่ อาจจะลาได้ไงยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ลา ยังไม่ลานะครับทุกคนผมยังไม่ลา ผมยังไม่ลานะยังไม่ลาคลิปนะ ไออยุธยาเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ Q&A นะครับ แต่มันจะได้ทำตอนไหนเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ยุ่งด้วยไง พรุ่งนี้ต้องตอนนี้ผมอยู่บ้านตานะจะต้องขึ้นรถไฟกลับบ้านที่มวกเหล็ก หรือสระบุรีนั่นแหละ อันนี้คือวัดนะครับ ไม่มีอะไร แต่ข้างนอกมีพระพุทธรูปอยู่ พรุ่งนี้ผมไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่า Q&A แต่สำหรับใครที่อยากให้ผมทำก็กดไลค์มานะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่จากช่อง FIFA gamer นะครับบ๊ายบาย